วันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์ รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน ถึงเรื่องที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ระบุว่าการเลือกตั้งจะเกิดขึ้นในเดือนพฤษภาคม นายจุรินทร์กล่าวว่าที่จริงก็ไม่มีอะไรใหม่ เพราะถ้าสภาอยู่ครบเทอมก็ต้องเลือกตั้งเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยประมาณอยู่แล้ว ถึงขั้นที่คณะกรรมการการเลือกตั้งได้ประกาศไปล่วงหน้าคร่าวๆว่าการเลือกตั้งก็ต้องเลือกตั้งประมาณ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แต่ก็คลาดเคลื่อนได้หมด ถ้ามีการยุบสภา การเลือกตั้งก็อาจจะไม่เป็นไปตามนั้น อาจจะมีบวกลบว่าจะยุบสภาก่อนหมดวาระมากน้อยแค่ไหน สุดแล้วแต่ตามเงื่อนไขรัฐธรรมนูญ เพราะถ้าสภาอยู่ครบเทอมก็จะต้องเลือกตั้งภายใน สี่สิบห้า วัน แต่ถ้าสภาถูกยุบก็จะต้องเลือกตั้งภายใน สี่สิบห้าถึงหกสิบ วัน มันก็บวกลบอยู่ประมาณนั้น นอกจากนี้เมื่อถามถึงเรื่องการขึ้นค่าตอบแทนของอบต.นายจุรินทร์กล่าวว่าตนไม่ขอให้ความคิดเห็นทั้งหมด เพราะยังไม่ทราบรายละเอียด แต่คงไม่มีใครคัดค้าน เพียงแค่อย่าให้กลายเป็นเรื่องการเมือง อย่าให้เป็นเรื่องการเอื้อประโยชน์ต่อการเลือกตั้ง ซึ่งหากเป็นเช่นนั้น มันก็ไม่สวยงามสำหรับการหาเสียงแบบวินาทีสุดท้าย ด้วยวิธีการใช้อำนาจทางการเมืองในรูปแบบนี้ แต่ถ้าเป็นการขึ้นเพื่อความเหมาะสม และเห็นสมควรอย่างนั้น ประชาธิปัตย์ก็ไม่ขัดข้องในรูปแบบนั้น แต่ก็ต้องดูไปว่ารายละเอียดเป็นอย่างไร